สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์ก็กลับมาเจอกับเมย์อีกแล้วนะคะ ในช่อง Paradise Tarot of Love นะคะ ก็เอาวันนี้ค่ะเมย์จะมาเปิดดวงให้กับชาวราศีกุมภ์ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ในส่วนของการงานการเงินแล้วก็ความรักเป็นลำดับสุดท้ายนะคะ ขอบคุณสำหรับ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดวงให้กับชาวราศีกุมภ์กันเลยค่ะ ว้าว คุณชาวราศีกุมภ์คะไม่รู้สึกว่าคุณจะได้โชคลาภนะไพ่โชคลาภออกมาใบแรกเลยนะคะ คุณจะมีความโชคดีในเรื่องของการงานการเงิน คุณจะมีโชคลาภนะ ในบางท่านคุณอาจจะได้รับโชคลาภถูกหวย เอ่อ เล่นหุ้นได้กำไรนะคะ ประมาณนี้นะ ได้รับเงินปันผลจากกองทุนที่คุณไปลงทุนไว้นะ เดี๋ยวคุณจะได้รับสิ่งดีๆแล้วนะคะ คุณชาวราศีกุมภ์ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่ทาโร่กันดีกว่าค่ะ ว่าเขาจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะ อือหืออือหือคุณชาวราศีกุมภ์คะ ไม่มีความรู้สึกว่าในเดือนพฤศจิกายนเนี้ย คุณค่อนข้างที่จะใช้ความคิดหนักมากเลย มีความคิดที่ว่าคุณอยากที่จะเริ่มงานใหม่ เปลี่ยนงานใหม่ แล้วก็เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตของตัวเอง ในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ ไม่เห็น energy ของคนที่เดินทาง คุณอาจจะเดินทางไปพักผ่อน แล้วก็ไปใช้ความคิดกับตัวเอง อยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งอะค่ะ คุณชาวราศีกุม เมื่อกี้ไปเรียกราศีกุมใช่ไหมคะ เมื่อกี้เพิ่งเพิ่ง move on จากราศีมังกรนะ โอเค ไม่มีความรู้สึกว่าคุณวางแผนที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ คุณวางแผนที่จะทำสิ่งใหม่ๆ ไม่มีความรู้สึกว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ คุณชาวราศีกุม คุณจะได้มีโอกาสใหม่ๆ แล้วก็มีใครหลายๆคนนะคะ หรือใครบางคนหยิบยื่นโอกาสใหม่ๆให้กับคุณ มาเสนองานใหม่ให้กับคุณ แล้วคุณรู้สึกว่ามันเป็นงานที่คุณชอบ แล้วก็รู้สึกว่าคุณอยากที่จะทำ แต่ว่าคุณก็คิดหนักอยู่เหมือนกันที่คุณจะเปลี่ยนงานใหม่อะค่ะ ไม่มีความรู้สึกว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้คุณจะมีความรู้สึกว่าในที่การในในที่ทำงานเก่าของคุณนะคะ มันไม่มีความมั่นคงให้กับคุณ คุณรู้สึกว่าบรรยากาศในที่ทำงานมันค่อนข้างที่จะอึดอัด คุณอยากที่จะเริ่มต้นทำงานใหม่ ด้วยความรู้สึกที่มี passion แล้วก็รู้สึกหลงใหล แล้วก็รู้สึกชอบอะนะคะ คุณชาวราศีกุม แต่ energy หน้าไพ่อะเมย์มีความรู้สึกว่าถ้าคุณเปลี่ยนงานหรือว่าได้เออคุณรับโอกาสใหม่ๆที่มีคนเอามาให้คุณนะคะ มันจะทำให้คุณมีความสุข แล้วก็จะทำให้คุณรู้สึกพึงพอใจกับชีวิตของตัวเองมากขึ้นนะคะ คุณชาวราศีกุม เมย์มีความรู้สึกว่า งานใหม่ๆของคุณนะคะ มันมีในเรื่องของระยะทางเข้ามามีบทบาทด้วย คุณอาจจะต้องเดินทางไปทำงานต่างจังหวัด หรือว่าต่างที่ต่างถิ่นจากบ้านเกิดของคุณนะคะ ตัวคุณเองอะเลยทำให้คุณอะรู้สึกคิดมาก คุณค่อนข้างที่จะใช้เหตุผลในการตัดสินใจหนักมากเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะใช้ความคิด อยู่กับตัวเองหนักมากว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณอยากที่จะทำงานนี้ไหม คุณอยากที่จะ รับงานนี้ไหม แต่อย่างที่เมย์บอกอะค่ะ ว่าถ้าเกิดว่าคุณรับโอกาสนี้ คุณเปลี่ยนงานนี้ คุณเปลี่ยนไปรับงานนี้อะค่ะ โอกาสที่คุณจะมีความสุขเนี่ยสูงมาก แล้วก็โอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จ ค่อนข้างมีนะคะ คุณจะรู้สึกว่าคุณพึงพอใจกับชีวิตของตัวเอง มันจะลงตัวทุกอย่างเลยอะค่ะ แม้ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบ perfect สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ แต่ เก้าสิบ แต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ เมย์มีความรู้สึกว่าคุณจะรู้สึกพึงพอใจ แล้วก็มีความสุขกับมันอะนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เปลี่ยนงานแล้วคุณจะรู้สึกดี เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการเงินของคุณกันค่ะ ตัวคุณน่ะไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะ คุณชาวราศีกุม ในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เดินทาง คุณอาจจะหมดเงินไปกับการเดินทางอะนะคะ คุณชาวราศีกุม สิ่งหนึ่งที่อยากจะออกมาเตือนเลยก็คือว่ามีเกณฑ์ที่เพื่อนของคุณ เพื่อนร่วมงานของคุณ ใครสักคนหนึ่งจะมาขอยืมเงินคุณนะคะ หน้าไพ่ออกมาชัดมาก แล้วเมย์มีความรู้สึกว่าคุณมีแนวโน้มสูงมากว่าคุณจะช่วยเหลือเขาอะค่ะ พอด้วย energy ของคุณน่ะ คุณอาจจะให้เขาได้ แต่ว่าตัวคุณอาจจะไม่ได้เดือดร้อนในเรื่องของการเงิน ตัวคุณเองอะมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินระดับหนึ่งละ ถึงคุณอาจจะไม่ได้รวยเป็นมหาเศรษฐี หรือว่าคุณอาจจะรวยเป็นมหาเศรษฐีบ้างในในบางท่านอะนะคะ คุณอาจจะไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการเงินน่ะ แต่ว่าเมย์จะบอกว่าถ้าคุณให้เขาหยิบยืมเงินไปนะ โอกาสที่คุณจะไม่ได้คืนนะสูงมาก และนอกจากคุณจะไม่ได้เงินคืนนะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนที่คุณให้ยืมเนี่ยจบลงแน่นอน เมย์กล้าพูดเลย ถ้าเกิดว่าคุณให้เขายืม แล้วตัวคุณเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเครียดหนักมาก เป็นคุณนั่นแหละค่ะที่เครียดแล้วก็รู้สึกเจ็บหนักมากเหมือนคุณโดนหักหลังเลยนะ คุณจะหาทางออกในความ ในในในปัญหานี้ไม่ได้เลยอะค่ะ คุณจะหาทางออกในปัญหานี้ไม่ได้เลย คุณจะแก้ปัญหานี้ไม่ได้เลย การที่คุณให้เขายืมเงินนะ จะนำปัญหามาให้คุณเยอะมาก คุณจะเห็นเลยว่าคนคนนี้ ความสัมพันธ์กับคนคนนี้มันจะสะบั้นลง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทวงเงินเขา เมื่อไหร่ก็ตาม ที่เขาไม่ให้เงินคุณน่ะ ถ้าเขาให้เงินคุณโอเค ไม่เป็น มันก็ไม่มีปัญหา แต่โอกาสที่เขาจะไม่ให้คุณสูงมาก โอกาสที่คุณจะเจ็บหนักเนี่ย มี มี มีเยอะมากเลยค่ะ คุณชาวราศีกุม ในส่วนของหน้าไพ่นะ เมย์มีความรู้สึกว่าคุณไม่ได้เดือดร้อนอะไรในเรื่องของการเงิน คุณยังคงมี มีใช้ แล้วก็มีความมั่นคงในเรื่องราวของการเงิน อยู่พอสมควรนะคะ คุณชาวราศีกุม แต่สิ่งที่เด่นมาก ณ เวลานี้เลยก็คือ มันจะมีคนมาให้คุณมาขอยืมเงินคุณ และคนคนนี้เป็นคนที่คุณรู้สึกรัก เป็นคนที่คุณรู้สึกไว้วางใจ เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเขาเป็นเพื่อนที่ดี เป็นคนที่ คุณรู้สึกว่า คุณมีมิตรภาพที่ดีกับเขาอะค่ะ อืม และการที่คุณให้ยืมเงินเนี่ย สมมุติใช่ไหม เอาเมย์ เมย์ยกตัวอย่าง สมมุติใช่ไหม คนนี้เป็นเพื่อนที่แบบเป็น best friend ของคุณเลย เป็นเพื่อนที่ดีที่สุด เวลาที่คุณมีปัญหาอะไรกับเขา คุณจะไปหาเขา และบังเอิญว่าคนคนนี้มายืมเงินคุณ และด้วยความที่เขาดีกับคุณมาตลอดอะ แล้วคุณก็ไว้ใจเขามาตลอด เชื่อใจเขามาตลอด เพราะว่าเขาเป็นคนที่ดีคนหนึ่งในชีวิตของคุณน่ะ คุณให้เขายืมเงินไป แต่บังเอิญว่าณช่วงเวลานั้นน่ะ เขาไม่มีมาคืนคุณน่ะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณแบบไปทวงเขาอะค่ะ เพื่อนที่ดีที่สุดของคุณคนหนึ่งอะจะหายไปเลยอะค่ะ ความสัมพันธ์นี้ก็คือมันจะ drop ลง มันจะแย่ลง มันจะ down ลงอะค่ะ จากเพื่อนที่ดีที่สุดคุณอาจจะเป็น เขาอาจจะกลายเป็นเพื่อนที่หักหลังคุณได้แบบ ได้ ได้ดีที่สุดอะค่ะ ประมาณนั้นอะ ความรักความเชื่อใจที่มันเคยมีอะค่ะ ไอ้ ไอ้ความรักที่คุณสั่งสมกันมาเป็นสิบสิบปี มันจะจบแค่ระยะเวลาสั้นๆ ถ้าคุณไม่ทวง ถ้าคุณให้เขาไปเลยอะ โอเค ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณทวงอะ เมื่อนั้นแหละค่ะ ความสัมพันธ์คุณจะจบลงทันที จบลงทันที จะจบจริงๆนะ ความสัมพันธ์เนี้ยไม่ขอเตือนไว้อย่างหนึ่งเลยนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการเงินของคุณกันค่ะ คุณชาวราศี เอ้ย ความรักของคุณกันค่ะ คุณชาวราศีกุม ค่ะ คุณชาวราศีกุมนี่คือหน้าไพ่ของคุณ จากหน้าไพ่นะ เมย์รู้สึกว่าณเวลาเนี้ยคุณกลับมารักตัวเองมากขึ้นละ คุณกลับมามอบความรักให้กับตัวเอง แล้วก็เข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณเดินจากมาจากความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องเป็นตัวเลือกให้กับเขา แล้วก็มันมีหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของเขาเหลือเกิน ที่เขาให้ความสนใจ แต่หนึ่งในนั้นไม่ใช่คุณน่ะ คุณแค่รู้สึกว่าคุณเข้าใจเขามาตลอด แล้วทำไมคุณไม่ได้รับสิ่งดีๆแบบนั้นบ้างเลยอะ คุณคอยอยู่เป็นที่ปรึกษาให้เขาตลอดเลย เมย์มองเห็นว่าในบางท่านนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้คุณจะกลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วก็มาใช้เวลากับตัวเอง มาคิดทบทวนเรื่องราวต่างๆ ระหว่างคุณกับเขาในเรื่องราวของความรักที่มันผ่านมาค่ะ สิ่งที่คุณต้องการ คุณจะตื่นรู้ได้ว่าสิ่งที่คุณต้องการในเรื่องราวของความรักอะนั่นก็คือการประสบความสำเร็จในเรื่องราวของความรัก คือการรักใครสักคนในแบบที่เขาก็จะรักคุณเหมือนกัน ไม่ใช่การที่คุณลงทุนลงแรงไปกับคนคนนี้ แต่ว่าคุณไม่ได้อะไรกลับมาเลย คนคนนี้ค่ะ ค่อนข้างที่จะยุ่งอยู่พอสมควรเลย มีหลายหลายสิ่งหลาย ๆ อย่างที่เขาให้ความสนใจ คุณอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ คุณชาวราศีกุม ในเดือนพฤศจิเออในเดือนพฤศจิกายนนี้อะค่ะ คุณจะได้รับโอกาสใหม่ ๆ ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของเอ่อในในเรื่องของราวของความรักนะคะ คุณจะได้รับโอกาสใหม่ ๆ ในเรื่องราวของความรัก และความรักนี้สามารถที่จะพัฒนาไปสู่ความมั่นคง ในระยะยาวได้นะคะ เมย์รู้สึกว่า ช่วงเวลาที่ คุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนหรือว่ามันมีใครหลาย ๆ คนในความสัมพันธ์นะคะ คุณจะค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจในตัวเองเพิ่มขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกลับมาอยู่กับตัวเองมารักตัวเองอะค่ะ มันจะเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวคุณเอง แล้วก็ค่อนข้างที่จะทำงานหนัก พอสมควรนะคะ คุณชาวราศีกุม คุณสนใจแค่ในเรื่องของการงาน แล้วก็การเงินนะคะ สิ่งที่คุณต้องการจริง ๆ ในเวลานี้นะคะ ก็คือความรักที่มันประสบความสำเร็จ เนื้อคู่ของคุณจริง ๆ เท่านั้นนะคะ คุณรู้สึกว่าอะไรที่ดราม่าในชีวิตของคุณ คุณรู้สึกว่าไม่เอาอีกละ คุณเฝ้ารอ เฝ้าคอย คนที่เขาจะมีความรักให้กับคุณจริง ๆ คนที่เขาพร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปในระยะยาวได้จริง ๆ คุณรอคนคนนี้จริงๆนะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้อะค่ะ คุณจะรู้สึกว่าคุณจะมีไฟให้กับตัวเองมากขึ้น คุณจะเติมแรงบันดาลใจให้กับตัวเองมากขึ้น คุณจะรักตัวเองมากขึ้นนะคะ คุณจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ เหมือนเป็นช่วงเวลาที่คุณเตรียมความพร้อมให้กับตัวเอง เพื่อที่จะรับสิ่งใหม่ๆ เพื่อที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เพื่อที่จะได้เจอกับความรักครั้งใหม่อะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วคุณจะได้เจอความรักครั้งใหม่อย่างที่คุณปรารถนาไหม ว้าว มีค่ะ มันมีความรู้สึกว่า ถ้าคุณเตรียมความพร้อมให้กับตัวเองได้ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะ ยิ่งคุณพร้อมมากเท่าไหร่นะ จักรวาลจะส่งคนที่คุณรอคอยมาให้มากเท่านั้น มันมีความรู้สึกว่าคนที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ เป็นคนที่มี energy ของความเป็นเด็ก อาจจะเป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใส อาจจะเป็นคนที่มีมีอายุน้อยกว่าคุณ และเขาอะค่ะ น่าที่จะเป็นคนที่หัวเราะง่าย ยิ้มง่าย แล้วก็มีพลังงานของคนที่คิดบวก ขอเพียงแค่คุณมีความหวัง แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยนะ คนคนนี้เป็นคนที่รูปร่างดี หล่อสวย ดูมีเสน่ห์ ใครๆก็อยากที่จะเข้าหาเขา อยากที่จะทำความรู้จักกับเขาอะค่ะ คนคนนี้ แต่เหมือนว่าคุณนี่แหละ จะเป็นคนที่พิชิตใจเขาได้นะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะ แต่ว่าเขาอะมาสนใจคุณ แล้วคุณก็รู้สึก แล้วเขาก็รู้สึกว่าสะดุดตาสะดุดใจคุณนะคะ คนคนนี้เป็นเหมือน เวลาที่ คุณได้เปลี่ยนผ่านจากคนเก่าๆอะค่ะ มาสู่วงจรชีวิตใหม่อะ คนคนนี้จะเข้ามาในชีวิตของคุณ เป็นการเปลี่ยนแปลงเรื่องราวความรักของคุณนะคะ คุณจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดูสวยให้ดูหล่อ แล้วก็มี energy ของคนที่พร้อมสำหรับความรักครั้งใหม่นะคะ คุณชาวราศีกุม เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมี energy แบบเนี้ย เดี๋ยวคุณจะได้เจอกับคนคนนี้นะ อาจจะเป็นคนที่แบบมี energy เชิงบวกมากๆเลยอะค่ะ ขี้เล่น ว้าว เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของเขากันหน่อยนะคะ ราศีกรกฎ ราศีกุม ราศีพฤษภ ราศีพิจิก และราศีเมษค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่คำแนะนำอยากที่จะบอกอะไรกับคุณ คุณต้องคิดบวกนะคะ คุณชาวราศีกุม ในช่วงเวลานี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ คุณจะต้องมีความคิดบวกอยู่เสมอ ความคิดบวกเนี่ยค่ะ จะทำให้คุณได้เจอกับคนที่มี energy บวกเหมือนกันกับคุณ เมย์เคยอ่านไพ่ให้กับคนคนหนึ่งนะ และ energy เนี่ย เขาบอกว่ามันเป็น energy ของเขาหมดเลย ทำไมมันเหมือนของเขาจังเลย เพราะว่าแต่ว่าในเรื่องราวนั้นอะ เมย์ทำนายว่าคนที่เขาจะได้เจออะ คือคนที่มีความซื่อสัตย์จริงใจ แล้วก็มีความมั่นคงให้กับเขา แล้วเขาก็บอกว่ามันเหมือนตัวเขามากเลย เขา เขาไม่เชื่อหรอกว่าจะมีคนที่เหมือนเขาแบบเนี้ย แล้วเมย์ก็เลยบอกกับเขาว่า ถ้าอย่างนั้นน่ะ คุณไม่อยากได้คนที่มีความซื่อสัตย์จริงใจ แล้วก็มีความมั่นคงให้กับคุณ ถ้าอย่างนั้นน่ะ ก็ให้คุณเชื่อไหมว่าคุณจะได้เจอกับคนที่เขานอกใจคุณตลอดเวลา แล้วก็ไม่มีความมั่นคงให้กับคุณ คุณจะต้องเจ็บปวดในเรื่องราวของความรัก ให้คิดตรงกันข้ามไปเลย ถ้าเกิดว่าคุณไม่สบายใจที่จะคิดว่าเขาจะเหมือนกันกับคุณ เมย์ไม่เชื่อหรอกว่าคนที่ศีลไม่เสมอกันจะอยู่ด้วยกันได้ เมย์เห็นหลายๆคนหลายๆคู่ที่เขามี energy เหมือนกัน ซื่อสัตย์เหมือนกัน จริงใจเหมือนกัน มีความมั่นคงให้แก่กันเท่านั้นแหละค่ะ มันถึงจะอยู่ด้วยกันได้ อย่างที่จะมีความสุข อันนั้นแหละที่เขาเรียกว่าคู่แท้ อันนั้นแหละที่เขาเรียกว่า true love แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งที่ตรงกันข้ามกับคุณเนี่ย ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ มีความจริงใจ มีความมั่นคง และถ้าเกิดคุณไปเจอกับคนที่เขาตรงกันข้ามกับคุณ ถ้าเขาเป็นคนที่เขานอกใจคุณตลอดเวลา อยู่ในความสัมพันธ์ที่ดึงคุณเข้าไปในความสัมพันธ์ที่ toxic อะเมย์รู้สึกว่ามันไม่ใช่ความรักที่แท้จริง มันไม่ใช่ true love อันนั้นเขาเรียกว่าคู่กรรม เมย์ก็เลยบอกกับเขาไปว่า ถ้าเกิดว่าเขาสบายใจที่จะเชื่อว่าคนที่จะเข้ามาหาเขาคือคนที่ตรงกันข้ามกับเขา โอเค เขาเชื่อแบบนั้นได้เลย เหมือนกันค่ะ คุณต้องอยู่ในสภาวะของคนที่คิดบวก เมย์อันเนี้ยเมย์ไม่ได้เป็นเรื่องเพ้อฝันนะ เมย์อะค่อนข้างที่จะศึกษาในเรื่องของจิตวิทยาเนี่ยเยอะมาก แล้วเมย์ก็ไปเจอบทความหนึ่งที่เขาเขียนไว้ว่าสมองของคนเราอะค่ะ มันจะมีกระจกสะท้อน เวลาที่คุณปล่อยอะไรก็แล้วแต่คุณปล่อยคลื่นออกไปอะค่ะ จากสมองของคุณเนี่ย มันจะมีคลื่นคลื่นหนึ่งอะค่ะ ที่จะไปดึงดูดสิ่งที่คุณคิดอะกลับมาหากับคุณ ถ้าคุณมีความคิดลบ คุณก็จะเจอคนที่คิดลบทั้งวัน แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ใน energy ของคนที่คิดบวก คุณจะเจอแต่คนที่คิดบวกอยู่ในชีวิตของคุณทุกๆวัน อันเนี้ยคุณจะต้องฝึกนะ ถ้าคุณอยากเจอสิ่งที่ดี แล้วคุณบอกกับตัวเองว่าวันเนี้ยไม่เจอสิ่งที่ดีหรอก แล้วคุณจะเจอสิ่งที่ดีได้ยังไงในเมื่อคุณอะสะกดจิตตัวเองไปแล้วว่าวันเนี้ยไม่เจอสิ่งที่ดีหรอก เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าคุณอยากได้คนที่คิดบวก คุณต้องสะกดจิตตัวเองว่า วันนี้จะเป็นวันที่ดี ฉันจะต้องได้เจอคนที่ดี ทำไม ทำไมล่ะคะ ทำไมความคิดบวกมันคิดยากกว่าความคิดลบหรอ เมย์มีความรู้สึกว่าความคิดลบอะมันคิดได้ยากกว่านะ ถ้าเกิดว่าเราพยายามที่จะคิดบวกในสถานการณ์ต่างๆเนี่ย บางครั้งมันอาจจะดูยากเนาะ แต่คือว่ามันก็ทำได้ เราอาจจะไม่ต้องคิดลบในทั้งทุกวันหรือว่าตลอดทั้งวันก็ได้ค่ะ หรือเราอาจจะไม่ได้คิดบวกตลอดทั้งวันหรือว่าทุกวันก็ได้ แต่เพียงแค่ให้เรารู้สึกว่า โอเค เราจะดึงดูดคนรักที่ซื่อสัตย์กับเรา จริงใจกับเรา มีความมั่นคงกับเรา เท่านี้ก็พอแล้วค่ะ คิดทุกวันทุกวันแล้วเราก็มีความเชื่อว่าวันหนึ่งเราจะได้ วันหนึ่งอ่ะเราจะต้องเจอ วันหนึ่งอ่ะเราจะต้องได้เจอกับเขา แล้วเราก็คู่ควรที่จะได้เจอกับความรักดีๆ ประมาณนี้ค่ะ คุณชาวราศีกุมภ์ ขอให้คุณมีความสุข แล้วก็สมหวังในเรื่องราวของความรักนะคะ วันนี้ไม่ต้องขอลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ